ดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอนุกรมอนันต์นะคะ ก็คือว่าจากพื้นฐานนะคะที่เราเคยเรียนตอนม.5 นะคะ เราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับ อนุกรมจำกัดเนาะ สิ่งที่เราจะต้องรู้เรื่องเบื้องต้นก่อนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอนุกรมอยู่ 2 แบบนะคะ ก็จะมีอนุกรมเลขคณิตเนาะ สูตรอนุกรมเลขคณิตเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 สูตรเนาะ มีสูตรเต็มกับสูตรแบบย่อนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องมีพื้นฐานมาบ้างแล้วเนาะตอนม.5 นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะว่าเรื่องนี้ส่วนใหญ่ก็เรียนตอนม.5 เนาะ เหมือนกันสูตรอนุกรมเลขาเหล่านี้ก็ต้องไปทบทวนดูนะคะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะมันมีสูตรเป็นอย่างไร a1 คือพจน์ที่ 1 ค่ะ r คืออัตราส่วนร่วมอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของนักเรียนที่นักเรียนจะต้องไปทบทวนเนาะ แต่ในส่วนของม.6 นะคะลูก เราจะไปลงเกี่ยวกับเรื่องของอนุกรมอนันต์เป็นหลักนะคะ ในอนุกรมที่ผ่านมาเนาะเราก็จะบอกว่าเป็นลำดับที่แบบว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบว่าไปถึงพจน์ที่นู่นพจน์ที่นี่แล้วเราก็เอาแต่ละลำดับอะค่ะนักเรียนเอามาหาผลรวม ซึ่งผลรวมของลำดับนั่นหมายถึงอนุกรมอนันต์เนาะดังนั้นแปลว่ามันจะมีการบวกไปเรื่อยๆใช่ไหมบวกไปเรื่อยๆจนถึง infinity เนาะดังนั้นสัญลักษณ์ของอนุกรมอนันต์นะคะ เราสามารถเขียนในรูปแบบของซิกมาได้ ก็คือว่าเป็นการเอาลำดับเนาะตั้งแต่พจน์ที่ 1 ใช่ไหม an คือพจน์ที่ n นะคะดังนั้น n เท่ากับ 1 เนาะรวมตั้งแต่พจน์ที่ 1 จนถึงพจน์ที่ infinity นี่คือความหมายของเขาง่ายๆเนาะในส่วนของเครื่องหมายเหล่านี้เนาะเขาอ่านว่าซิกมานะคะ แต่ในบางครั้งบางที่เนี่ยเพื่อความหลีกเลี่ยงจากเงื่อนไขของสัญลักษณ์ของเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเขาอาจจะอ่านอีกแบบว่าเป็นตัว sum หรือ summation เนาะเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของผลบวกนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์ผลบวกเนี่ย เราก็จะเขียนในรูปแบบของอนุกรมเช่นกัน เช่น การบวกของพจน์ที่ 1 ไปถึงพจน์ที่ n ที่เราต้องการ เราก็จะบอกว่ามันคือซิกมานะคะซิกมาใช่ไหม an เมื่อ n เท่ากับ 1 จนถึง n ตัวที่ n ก็คือถ้าเราบวกไปถึง a 10ก็คือพจน์ที่ 1 ถึงพจน์ที่ 10 แบบนี้เนาะ สัญลักษณ์ของเราอะค่ะ ก็มักจะใช้ sn โดยการระบุว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเราบอกว่าเราบวกไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะคะ ก็คือ an เนาะ เริ่มต้นที่ n เท่ากับ 1 จนถึง n เท่ากับ infinity แบบนี้ ก็จะมีหน้าตาเป็น a 1 a 2 a 3บวกไปเรื่อยๆจนถึง infinity เนาะ เขียนด้วยรูปแบบก็คือ s แล้วเป็นเลข8เนาะนอนห้อยอย่างเงี้ยค่ะนักเรียน ตัวนี้ก็หมายถึงว่าเป็นตัว infinity นั่นเองเนาะ เอาละค่ะ เริ่มนะ ต่อไปค่ะคุณสมบัติของ infi นะคะ ในเรื่องแรกก่อนที่เราจะเรียนเรื่องนี้เนาะ เรื่องของ infinity เนี่ยนะ มันก็จะมีอยู่ในเรื่องของการกำหนดค่าต่างๆ แน่นอนเครื่องหมาย summation หรือเครื่องหมาย sigma ตัวนี้บ่งบอกถึงผลรวมเนาะนะคะ เขาบอกว่า c กำหนด c เป็นค่าคงที่เนาะ เขาว่าถ้าเกิดมีการเริ่มต้นนะคะ เหล่านี้นะให้นักเรียนสังเกตนิดนึงนะ ครูใช้สัญลักษณ์ i เท่ากับ1เนาะ ก็คือว่าเป็นค่าคงที่มันไม่มี ci หรืออะไรเนี่ยนะ เช่นค่าคงที่ บวกถึงอะไรก็ตามให้เรานำค่าคงที่ตัวนี้ไปคูณกับตัวบนได้เลยนะคะ เช่นนะคะ ตัวอย่างเช่นครูมีซิกมา5ตั้งแต่ 5 ตัวที่ 1 จนถึง 5 ตัวที่ 10 แบบนี้เนาะครูก็จะหยิบ 2 ตัวเนี้ยจับมาคูณกันซะเลยค่ะ จะเป็น 10 คูณ 5 หรือ 5 คูณ 10 ก็ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะมาดูคุณสมบัติที่2เนาะคุณสมบัติที่ 2 บอกว่า ถ้าสมมุติว่าหน้าตาของตัวซิกมาของเรา มีค่าคงที่กับลำดับเนาะตัวนี้อาจจะมีค่าเป็น an หรือว่าตัวนี้อาจจะเป็น n เท่ากับ 1 อย่างนี้ก็ได้นะ แต่ตรงนี้ครูใช้เป็นตัว x เนาะแปลว่าเป็น x ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ n เพราะว่าเรากำลังพูดถึงของผลรวมในเชิงทั่วไปนะคะ ถ้ามันเป็นค่าคงที่แบบนี้เนาะเราสามารถหยิบค่าคงที่ตัวนี้ค่ะ ไปแปะไว้ข้างหน้าตัวนี้ได้เลย ดังนั้นตัว c ก็จะมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ดังนั้นมาดูตัวอย่างโจทย์กันเนาะ ตัวอย่างโจทย์ค่ะอย่างเช่นครูมีซิกมาของ 3i เนาะเมื่อ i เท่ากับ1ถึง10นะคะ ทั้งหมดต้องเริ่มที่ i เท่ากับ 1 นะ เราก็จะหยิบเลข3มาค่ะมาแปะไว้ข้างหน้าแบบนี้เนาะ พอเลข 3 อยู่ข้างหน้าเห็นไหมเราก็หาแต่ซิกมา i ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมีสูตรให้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่บ้านครูกำลังมีแมวพยายามขึ้นมา ลุงลังกับ iPad ครูนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีแมวมาลุงลังในระหว่างการถ่ายทำนะคะลูก มันก็จะเป็นอะไรที่งงๆนิดหนึ่งนะ เอาละค่ะ ต่อไปเนาะ เครื่องหมายซิกมานะคะลูก มันสามารถกระจายไปได้ของลำดับหรือลักษณะของพจน์ หรือลักษณะของฟังก์ชัน แต่ละตัวที่มีการบวกลบกัน เอาง่ายๆเลย มันกระจายไปสู่การบวกลบได้นะ อย่างเช่น เขาบอกว่าอาจจะเป็น x บวกลบ y บวกลบ z อะไรแบบนี้ แต่ละตัวก็มี x ตัวที่ 1 x ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตามการเรียงค่า i เนาะ เราก็สามารถที่จะแจกแจงเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ แบ่งซิกมากันตัวละตัวเนาะ แบ่งกันไปเลยอย่างเช่นนะคะ ครูไปเจอซิกมานะคะ ครูขอใส่วงเล็บตัวนี้นิดหนึ่งเนาะ เพราะเดี๋ยวเด็กเถียงว่า เอ้ย มีแต่ i กำลังสองนี่ว่ะ ครูใส่วงเล็บนี้นิดหนึ่งเนาะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นการรวมซิกมาของ i กำลังสองบวก 2i ลบ3วิธีการหาเราก็จะกระจายซิกมาหน้าตาแบบนี้นะ ลงไปในแต่ละพจน์นะ ลงไปในแต่ละพจน์ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ กระจายไปแต่ละพจน์ได้หน้าตาแบบนี้ออกมาเลิศๆปังๆแบบนี้เนาะ คือไปหา x กำลังสองเห็นไหมไปหา 2i อ่ะเห็นไหมแล้วก็ไปหา 3 อารมณ์ประมาณนี้เนาะ ก็สามารถที่จะแจกแจงไปได้ แต่สิ่งที่เราบอกว่า เฮ้ย มันมีข้อควรระวังนะ ไฮไลท์ไว้เลยเนาะว่าข้อควรระวังคืออะไรนะอ่ะ เรามาดูเนาะ ซิกมานะคะ กระจายการคูณหารไม่ได้ค่ะ สมมติว่าครูมีซิกมา xi แบบนี้เห็นไหมซิกมา xi แบบนี้ครูจะมากระจายเป็นซิกมา x คูณซิกมา i ไม่ได้ ไม่ได้เลยบ่ได้เลยนะลูกนะ หรือถ้าเป็นซิกมา x หาร y ค่ะครูจะมาบอกว่าครูจะแจกเป็นซิกมา x หารกับซิกมา y แบบนี้ไม่ได้ แต่ถามว่าในการทำโจทย์ในบางครั้งมันก็มีนะที่บังเอิญมาเท่ากัน ใช่ไหมบังเอิญมาเท่ากัน แต่ตามตัวเนี้ยยังไงก็ถือว่าไม่เท่ากันเสมอไปนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ซิกมาที่ควรทราบแล้วเนาะรวดเร็วนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเมมเต็มนะคะลูก นะคะ เอาเรามาดูกันนะ ตอนนี้เป็นเนื้อในส่วนเนื้อหานะคะลูกนะนะคะเรามาดูสัญลักษณ์ซิกมาที่ควรทราบค่ะ ทั้งหมดนี้นะ เงื่อนไขนะคะ เห็นให้เห็นข้างล่างไว้ก่อน ตัวนี้ค่ะเราจะใช้สูตรเหล่านี้ค่ะ แต่ใช้เฉพาะที่เริ่มตั้งแต่ 1 นะ ที่ i ตั้งแต่ 1 นะ ดังนั้นถ้า i เริ่มที่ 2 3 4 ตัวนี้ใจบ่ได้นะ ใจบ่ได้ มาดูกันค่ะ ถ้าเกิดว่าซิกมา n n เป็นลำดับเนาะ เช่นn แต่ตั้งแต่ n 1 2 3 4 5 6 ก็คือแทน n นะคะ ด้วยเลข 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆจนถึงตัวที่ n ตัวนี้มีสูตรนะจ๊ะจำนะคะ เรามามองเป็นเรื่องของอนุกรมเลขคณิตค่ะ ตัวนี้มีค่า d หนูเห็นไหมลูก ตัวนี้มีค่า d a 1อ่ะ a 1ของเราอ่ะมันคือเลข 1 ถูกไหม แล้ว d ของเราอ่ะมันคือเลข 1 มันเป็นลำดับหรือว่าเป็นอนุกรมนะคะ ที่เป็นเลขคณิตใช่ป่ะ มีผลต่างร่วมกระโดดกระดึบกระดึบไปทีละ1นะคะ ก็คือค่า d เนาะ เราก็เลยบอกว่าสูตรเนี้ยมันมาจากอนุกรมเลขคณิตนะ ก็คือ n ส่วน2เนาะ ถ้าพจน์ที่ 10 ก็ n เป็น 10 ถ้าพจน์ที่100 n ก็เป็น100นะ n ส่วน2เปิดวงเล็บเนาะ ตัวนี้ค่ะคือ a 1ใช่ไหม แล้วก็บวกกับ an เนาะ ใช่ไหม an ดังนั้นหน้าตาของเราก็จะใช้สูตรตัวนี้เข้าไปจับนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยทำแบบเฮ้ยสวยๆสวยๆเขาก็ n มาแปะข้างหน้าเนาะ เอา n มาแปะข้างหน้า แล้วก็เอาไปหาร 2 ทั้งหมด ดังนั้นสูตร 2 ตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันค่ะ หรือถ้าเราอยากใจดีนะคะ เราอาจจะกระจายเข้ามาแบบนี้ เพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยบอกเลยนะ ในบางครั้งอ่ะเขาอาจจะให้รูปแบบมาเนี้ยให้เรารู้เลยว่าเราสามารถแตกตัวเนี้ยได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็อาจจะไปทำในเรื่องของจำนวนจริงหรือการแก้สมการได้ค่ะ การคูณเข้าการดึงออกเนาะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นกำลังสองค่ะนักเรียน ตัวกำลังสองเนาะให้ดูนิดหนึ่งนะคะ ตัวกำลังสองเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่า n อ่ะกำลังสองกำลังสามกำลังสองกำลังสองลูกกำลังสองนะ n เท่ากับ1ก็เปลี่ยนเป็น1กำลังสองอ่ะเปลี่ยนเป็น2กำลังสองเปลี่ยนเป็นไปเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าเป็นตัวเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เป็นสูตรกำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียน เราจะให้สูตรตัวนี้ค่ะ ยังไงก็เหอะท่องเถอะค่ะนะคะเพราะเดี๋ยวครูออกสอบนะ n ค่ะ เปิดวงเล็บ n บวก1คูณกับ 2n บวก1เนาะ ส่วนทั้งหมดด้วย6หรือถ้าอยากลำบากก็กระจายเข้าก็ได้ค่ะ แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วครูไม่ค่อยแนะนำครูจะแนะนำตัวนี้มากกว่าเนาะ ตัวนี้มันก็จะปังๆเลิศๆประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อเลยนะคะ ตรงไหนที่นักเรียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถพอสคลิปตัวนี้ได้เนาะ แล้วนักเรียนก็แบบเอ้ยดูซ้ำดูซ้ำเข้าไปเรื่อยๆลูกนะคะ ซ้ำเข้าไปนะคะลูกซ้ำแบบคนหมั่นค่ะ อ่ะ เริ่มนะคะ ต่อไปค่ะ สูตรที่3จ้ะ ตัวนี้เป็นกำลัง3จ้ะนะจ๊ะ ดูนะ ตัวกำลัง3ค่ะ มันก็เหมือนเดิมไหมก็คือการเรียงเลขเนาะ เป็น1กำลัง3 2กำลัง3 3กำลัง3ซิกมาไง มันต้องบวกกันป่ะ ดังนั้นบวกกันไปเรื่อยๆเนาะ แล้วแต่ว่าไปถึงไหน สูตรของเขาง่ายนะลูกนะครูอยากให้หนูเปรียบเทียบค่ะ สูตรของการที่มันไม่มีกำลังค่ะ ที่อยู่ข้างบนเนาะหนูเห็นไหมลูก สูตรที่มันไม่มีกำลังอะค่ะ ไม่มีกำลังเลยนะคะ ตัวนี้เนาะกับตัวที่มีกำลังตัวข้างในเหมือนจ้ะเหมือนนะเหมือนจริงจังใช่ปะเพียงแต่ว่าเอาทั้งหมดมายกกำลังสองค่ะ ดังนั้นตัวนี้ถูกยกกำลังสองเนาะก็เหมือนกับการที่เรากระจายกำลังสองไปในแต่ละตัวค่ะ ตัวนี้ก็เป็น 4 แต่ให้เราท่องง่ายไงเราจำง่ายๆค่ะ เอาตัวกำลังหนึ่งเท่านั้นเนาะเอาตัวเดียวนี้ค่ะ เอาทั้งหมดเลยค่ะ มายกกำลังสองหรือวิถีคนลำบากนะคะ วิถีคนสู้ชีวิต หนูก็สามารถกระจายเข้าไปได้ค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะดังนั้นนักเรียนไปดูกันนะและบทต่อไปนะคะครูก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้สูตรซิกมาการคำนวณซิกมาซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้นำสิ่งนี้ไปใช้นั่นเองนะคะ ตอนนี้คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ